CZ หรือ CEO Binance นะครับเขากล่าวว่าแรงจูงใจเชิงรุกเนี่ยเป็นความล้มเหลวของ TERRA นะครับจะเป็นคำเตือนให้กับโครงการนะครับเพื่ออาศัยรูปแบบธุรกิจที่ไม่ยั่งยืนนั่นเอง ฉะนั้นคำตอบนี้ keyword นี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ CZ หรือชังเพิงเจ้านะครับได้ออกมากล่าวคำคำหนึ่งในการสัมภาษณ์กับสื่อเป็นพิเศษนะครับคือว่าความล้มเหลวของ TERRA จะเป็นคำเตือนให้สำหรับโครงการที่อาศัยในรูปแบบธุรกิจที่ไม่ยั่งยืน อันนี้เป็นแรงจูงใจเชิงรุก aggressive incentive นะครับตัวนี้ ซึ่ง CZ นะครับได้พูดประโยคอันนี้นะครับตั้งใจที่จะกล่าวไปถึง TERRA นะครับว่า เขาเนี่ยเป็นแผนที่จะช่วย ฟื้นฟูนะครับระบบนิเวศของ TERRA ตอนนี้นะครับ CZ ก็ได้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆนะครับว่าเขาจะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบกับชุมชน นะครับที่มีความเสียหายใน UST ของ TERRA ด้วยนะครับเนื่องจากว่า วาฬได้พยายามไปเล่นแร่แปรธาตุจนทำให้ TERRA หรือ UST ล่มสลายลง และมันเข้าไปคาบเกี่ยวนะครับกับ Binance เพราะ Binance ซื้อเหรียญเอาไว้นะครับคนทุกคนก็พยายามถอนออกหมดเขาก็เลยบอกว่า เขาก็ไม่รู้นะชุมชนคิดอะไรนะครับแต่เขาพยายามรับผิดชอบเต็มที่เลยจัดแจงที่จะซื้อเหรียญ LUNA นะครับ แล้วก็มาทำการ AirDrop นะครับให้กับคนที่เป็นนักลงทุนที่ได้รับความเสียหาย ทั้งหมดของเขานะครับในแพลตฟอร์มของ Binance นั่นเองและเป็นการทำที่รวดเร็วนะครับที่สุดที่เขาจะทำได้ และหนึ่งในนั้นนะครับเรื่องเกี่ยวกับ CZ เขาก็ได้บอกว่าสิ่งที่เขาจะช่วยเขาทำดีที่สุดแล้วนะครับเนื่องจาก ทีมงานของ TERRA เนี่ยตัดสินใจหรือว่ามีการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ค่อยถูกจุดเท่าไหร่นะครับการรับมือกับ วิกฤตนะครับหรือสภาพปัญหาอย่างเงี้ยนะครับหลังจากการล่มสลายก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาดเท่าไหร่นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นข้อเสียเลยนะครับดังนั้น CZ นะครับเขาก็พยายามเต็มที่แหละนะครับในการ ช่วยเหลือสัมตี้นะครับเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือนะครับสำหรับ ทุกๆคนอยู่นะครับในการแจก LUNA Classic นะครับ ตัวนี้นะครับในการแจก LUNA 2.0 นั่นเองนะครับใครถือ LUNA Classic ไว้ก็จะได้นะครับฉะนั้น CZ นะครับก็เผยความรู้สึกในการเปิดตัวของ LUNA ตัวใหม่นะครับ หลังโปรเจกต์ล่มว่าเขาพยายามช่วยละเต็มที่นะครับ ถึงแม้ว่าทีมงานของ TERRA จะไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายไม่เอาอ่าวเท่าไหร่นะครับ คิดอะไรแบบอยากจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวของเราเอง โดยที่ไม่ได้สนใจนะครับว่าชุมชนจะคิดยังไง นะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าเขาพยายามทำเต็มที่และเหลือแต่ว่า LUNA Classic เนี่ยราคาจะ มาแล้วดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ ไอ้ Terra Swap เนี่ยเริ่มจะเสร็จแล้วนะครับ เริ่มโครงการเนี่ยเริ่มย้ายเข้าไปใน Polygon ได้แล้วนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าจะมี DApp เนี่ยเปิด เพิ่มขึ้นอีกในโครงการของ TERRA นะครับ แล้วก็จะทำให้ LUNA Classic เนี่ย อาจจะมีการขยับครั้งใหญ่ก็ได้นะครับ ส่วน LUNA 2.0 รอไปก่อนนะครับ ว่าโจทย์ต่อไปคืออะไรสำหรับใครที่ ซื้อเหรียญนี้ไว้หรือว่าได้เหรียญนี้ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งด้วยกันนะครับ ว่า LUNA 2.0 ที่แจก AirDrop ควรจะทำยังไงบ้าง เราก็ไปรับชมคลิปอื่นด้วยกัน โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีกลุ่มนะครับที่ชื่อว่า LUNA ด้วยครับ Cryptocurrency Community มีกลุ่ม LUNA ด้วยทักที่เพจละกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง และเราก็มีสปอนเซอร์หนึ่งตัวชื่อ MC Miner Service นะครับ เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุด ใครสนใจที่จะขุดเหรียญนะครับ ก็สามารถที่จะขุดได้นะครับ เราก็จะมี เครื่องขุดให้สำหรับคุณนะครับ เขาก็มีขายอยู่นะ เราก็ฝากขุดก็ได้ด้วยนะครับ แต่อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวัน
He's been playing around the birdcage.
Yeah.
Yeah, bikes around.
Okay, and just measure how long
No, the diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.